วันหยุดยาวอาทิตย์หยุดยาวเรามาทำกิมจินะคะ วันหยุดค่ะก็เลยจะทำกิมจิ ซื้อผักมาหัวหนึ่ง อันนี้จะมีแครอทหัวไชเท้าแล้วก็หอม ส่วนนี้ก็จะปั่นใส่กันนะคะมีพริก มีหัวหอมมีแอปเปิลแล้วก็สาลี่แล้วก็ขิงแล้วก็ถ้าใครไม่อยากเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกลงไปนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุง ส่วนนี้คือจะปั่นใส่กันเครื่องปรุงก็จะมีเกลือมี น้ำตาลเราไม่มีพริกกับเกาหลีเราใช้พริกธรรมดาของเราในพริกปาปริก้านี่ค่ะแล้วก็อันนี้คือปลานะคะ ถ้าใครมีกุ้งก็ใส่กุ้งก็คือน้ำปลาแล้วก็ซอส สีเขียวแค่นั้นแหละค่ะในส่วนนี้จะเอามา ปั่นใส่กันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะทำเป็นชิ้นใหญ่ไม่ทำเป็นชิ้นเล็กแล้วทำเป็น ชิ้นใหญ่ๆเลยเดี๋ยวจะเอาแช่น้ำเกลือไว้ ก่อนนี้ก็จะมาคนแป้งค่ะเอาแป้ง ต้มแป้งให้เย็นก่อน อันนี้กวนแป้งนะคะ ส่วนตัวเอาน้ำตาลลงไปนี้เลยน้ำตาลมันจะได้ละลาย แป้งของเราเนี่ยละแป้งสาลีแป้งอะไรธรรมดาอเนกประสงค์นี่แหละค่ะกวนไว้แล้วทิ้งให้มันเย็น ส่วนตัวก็เอาน้ำตาลลงไปเลย เคี่ยวให้มันสุกแล้วก็ทิ้งไว้ค่ะ แป้งก็กวนเรียบร้อยนะคะ ก็รอให้มันเย็น ครั้งนี้เราทำเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ แช่น้ำเกลือไว้ให้มันนิ่ม เพราะตอนเราผสมกับเครื่องมันจะไม่ได้หัก เครื่องปรุงนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะเครื่องไม่มีสูตรตายตัวแล้วแต่ว่า ใครชอบอะไรเยอะ ก็ใส่พอดีนะคะถ้าเยอะไปมันอาจจะ ไม่อร่อยอันนี้เป็นขิง หอมหัวใหญ่ สาลี่ แอปเปิล กระเทียมแล้วก็พริกนะคะใครไม่อยากเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ ถ้าใครอยากลองใส่อะไรก็ใส่ลงไปในส่วนนี้เราจะเอามาปั่นนะคะ ในส่วนนี้เราก็จะเอามาทำเป็นชิ้นๆนะคะแล้วแต่ว่าจะเอาชิ้นแบบหนาแบบบางแล้วแต่คนชอบ หัวไชเท้าแล้วก็แครอท ในส่วน แครอทแล้วก็หัวไชเท้าแล้วก็หอม ก็เอามาทำเป็นชิ้นๆไว้แบบนี้ค่ะ ใครชอบชิ้นใหญ่ ก็ทำใหญ่ใครชอบชิ้นเล็กก็ทำชิ้นเล็กเอาตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้ก็รอ ให้มันนิ่มก่อนแล้วค่อยจะเอามาล้างน้ำนะคะ อันนี้ก็รอผสมกับเครื่อง อันนี้รอปั่นค่ะ อันนี้คือแป้งที่เรากวนไว้นะคะ มารอให้มันเย็น อัตราส่วนก็ดูผักก็แล้วกันนะคะเป็นส่วน รอให้มันเย็น คือเอาน้ำปลาลงได้นะคะเอาน้ำปลาเอาซอสลงได้แล้วก็ปั่นเลย เนี่ยยังไม่ปั่นเพราะว่ารออันนั้นก่อน รอผักให้มันนิ่มก่อนก็เตรียมเครื่องไว้เฉยๆส่วนตัวจะเอาพวกน้ำปลาลงตรงนี้เลยค่ะน้ำปลาแล้วก็พวก ซอสที่เราใส่ แป้งเราเย็นแล้วนะคะ ส่วนตัวก็จะเอาถ้าใครมีพริกเกาหลีก็เอาพริกเกาหลีใส่นะคะ ส่วนตัวไม่มีก็เลยเอาพริกปาปริก้าธรรมดานี่แหละ ก็ใส่มันไม่เผ็ดนะคะก็ใส่ให้มัน มีรสมีสีก็แล้วกัน แล้วแต่ว่าผักเรา แต่ก็อย่าใส่เยอะถ้าใส่ น้อยเราก็แก้ไขได้ถ้าใส่เยอะมันก็แก้ไขไม่ได้ เราก็คนนะคะ คนเสร็จ แล้วก็เอาที่เราปั่นลงเลย ดูที่เอาใส่ลงไปเลย เดี๋ยวจะคนก่อนนะคะตัวก็เอาปลาลงนะคือปลาแซลมอนที่ ทำเป็นน้ำพริกนะคะเอามาใส่ ถ้าใครมีกุ้งแห้งก็เอากุ้งแห้งลงมีปลาแห้งเล็กปลาเล็กน้อยอ่ะปลาเล็กปลาน้อยใส่ อันนี้ตัวนี้ก็จะเอามาราดกับ ผักนะคะแต่ทำปรุงไว้นี่ค่ะ มันก็แดงโอเคอยู่นะคะ แต่ว่า พริกเกาหลีเขาจะแดงเนาะจริงๆมันไม่ใส่ก็ได้นะคะเพราะทำกินบ่อยไม่ได้นั่นเกาหลีเลย เราเอาพริกในร้านของฝรั่งนี่แหละค่ะเป็นพริกปาปริก้าเรานะ ก็อร่อยเหมือนกัน ขึ้นอยู่ที่เราปรุง ขึ้นอยู่ส่วนประกอบมันถึงนะคะ อันนี้จะมีประโยชน์มากมากสำหรับลำไส้นะคะ เพราะว่ามีเครื่องเคียงเยอะ หมอเขาจะแนะนำให้ทานกิมจินะคะถ้าใครเป็นพวก เกี่ยวกับลำไส้อะล้างลำไส้อะ แต่ว่าซื้อมันแพงมากนะคะทำกินเองอะ กิมจิกับผักส้มผักบ้านเราอะมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่า ส่วนผสมของกิมจิมันจะเยอะ มันมีขิงแต่มีตะไคร้ไม่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะขิง กระเทียมหัวหอม พอเสร็จเราจะเอาอันนี้ลงรวมนะคะ เดี๋ยวให้คนก่อน เราก็ใส่อันนี้ลงไปเลยนะไปคนๆนะคะ ใส่พวกที่เราอันนี้ไว้ไปคนเดี๋ยวจะคนให้ดูว่ามันออกมาเป็นยังไง เอาพวกนี้ใส่นะคะ เดี๋ยวเอาใส่หมด เดี๋ยวก็จะมาคนๆให้ดูว่าเป็นยังไง เอามือคนก็ได้นะคะ แล้วก็รอให้อันนี้เสร็จ ให้มันนิ่มค่อยเอามาดูตอนต่อไป อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เครื่องเคียงเขาเรียกเครื่องอะไร หมักไว้แล้วก็จะเอามาทากับอันเนี้ย ผักนะคะ ตัวนี้ก็ทำเสร็จแล้วค่ะ ชิมดูแล้วก็ถือว่า รสกำลังดี เพราะตัวนี้เราแช่เกลืออยู่แล้ว กิมจิง่ายๆนะคะ ถูกกว่าที่เราซื้อเยอะ เรารู้ว่าเราใส่อะไรลงไปมั่ง เราไม่ต้องใส่ พวกสารกันบูดเนาะ มันก็จะดีต่อสุขภาพเราเอง นี่ค่ะ ถ้าอยาก ให้มีสี ให้มีสุขภาพเพิ่มก็ใส่ขิงลงไป เอ้ย ใส่ ขมิ้นลงไปก็ได้นะคะ อันนี้ปิดไว้ค่ะ เอาไว้ ทำตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็รอนะคะ รอให้ผักมันนิ่มก่อน เราก็เอาส่วนนี้มาทากับผักแล้วเอามาวางบนกล่องนะคะ ครั้งนี้ทำแบบชิ้นใหญ่เลย แบบชิ้นละไม่ตัดนะคะ ชิ้นใหญ่เลยแบบนี้เลย เราไม่ทำเป็นหัว เราทาเป็นทีละใบละใบ มันจะง่ายกว่าเวลาเรากินอาจจะยาวหน่อยก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือกิมจิทำเองนะคะ อยากทำมานานแล้วแหละ สำหรับตัวเองทำเสร็จพรุ่งนี้ก็ทานเลยได้เลยนะคะ มาดูรอดูตอนสุดท้ายนะคะ ง่ายๆนะคะ ทุกคน ลองทำดู เราไม่ต้องไปซื้อ กินพวกซื้อกระปุกเล็กๆ โอ้โห หลายร้อยบาทนะคะที่นี่ ทำเสร็จแล้วค่ะ ผักมันยังไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ก็เลย เอาเครื่องเคียงรวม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 กันไปเลย เดี๋ยวคืนหนึ่งมันคงจะเปรี้ยวเองแหละค่อยมา นวดอีกทีหนึ่ง ทำอาหารให้ทานค่ะ